ตอนนี้นะคะกุ๊กไก่ก็กำลังรอรถไฟเที่ยวขากลับจากกรุงเทพนะคะ แล้วก็มาสิ้นสุดปลายทางที่บริเวณสถานีรถไฟตรงนี้ค่ะ ซึ่งอยู่เยื้องกับโรงเรียนกนสูตรศึกษาลัยนะคะ หลายๆคนอาจจะผ่านไปผ่านมาแล้วไม่ได้สังเกต หรือว่าผ่านไปผ่านมาอาจจะไม่รู้เลยนะคะว่า รถไฟตรงนี้ยังคงเปิดดำเนินการอยู่ แล้วก็ยังเปิดให้ประชาชนเนี่ยใช้บริการอยู่ค่ะ สักครู่เดียวค่ะ ท่านผู้ชมคะตอนนี้นะคะกุ๊กไก่ก็กำลังที่จะรอรถไฟนะคะ เที่ยวขากลับจากกรุงเทพมหานคร ที่จะมาสิ้นสุดปลายทางณสถานีรถไฟสุพรรณบุรีแห่งนี้ค่ะ ก็ใกล้เวลาแล้วนะคะ ที่รถไฟจะเข้ามายังชานชาลาแห่งนี้ประมาณสองทุ่มห้านาทีค่ะ เดี๋ยวเราจะมาพูดคุยกับนายสถานีค่ะ ที่ดูแลสถานีรถไฟแห่งนี้นะคะ สวัสดีค่ะ
ดีครับ
ค่ะ ต้องถามคุณพี่นะคะว่าสถานีรถไฟสุพรรณบุรีเนี่ยวันหนึ่งวิ่งกี่เที่ยวคะ
วันหนึ่งจะมีแค่สองขบวนนะครับ มีตอนช่วงเช้ามืดก็คือ
ค่ะ
ตอนตีสี่ครึ่งนะครับ
ค่ะ
ออกจากสถานีสุพรรณบุรี เพื่อเดินทางรับส่งผู้โดยสารถึงสถานีปลายทางคือกรุงเทพมหานครนะครับ เป็นสถานีกรุงเทพนะ
ค่ะ
อ่า แล้วก็จะเป็นเที่ยวกลับที่จะออกจากกรุงเทพสถานีกรุงเทพเวลา สิบหกสี่สิบ นะครับ แล้วก็จะมาถึงที่สุพรรณบุรีเราตอนเวลาปกตินะครับ ถ้าไม่มีการช้าก็คือ ยี่สิบนาฬิกาสี่นาทีโดยประมาณนะครับ เวลานี้อาจจะมีการช้านิดหน่อยแต่ไม่มีเร็วกว่านี้แน่นอนครับ
ค่ะ ต้องถามว่าหน้าที่นายสถานี ในทุกๆวันในเรื่องของการดูแล รับผิดชอบ สถานีรถไฟนี้ทำอะไรบ้างคะ
อันดับแรกเลยนะครับ หน้าที่ของผมเลยนะ ก็คือต้องดูแลความปลอดภัยกับผู้โดยสารที่มาใช้บริการ
ค่ะ
แล้วก็คอยอำนวยความสะดวกนะครับ แล้วก็หน้างานของผมต่อไปก็คือการดูแลบริเวณพื้นที่รอบๆสถานี แล้วก็มีการพบปะกับพูดคุยกับชาวบ้านนะครับ ในเรื่องบางเรื่องเกี่ยวกับเรื่องที่ดินที่มีการใช้ประโยชน์กันนะครับ ก็คือหน้าที่หลักๆของผมจะเป็นอย่างนี้นะครับ แล้วก็จะมีการจำหน่ายตั๋วได้ทั่วประเทศ ถ้าใครจะเดินทางนะครับ
ค่ะ
ส่วนตอนนี้นะครับรถไฟเรากำลังจะพัฒนาทางสายเส้นทางนอกก็คือ บริเวณตั้งแต่สถานีนครปฐมถึงสถานีหัวหินนะครับ จะเป็นระบบรางคู่ รางคู่นี่คือมีผลดีก็คือว่า ใช้ระยะเวลาในการเดินทางที่จากช้าเยอะๆจะเป็นเวลาที่ค่อนข้างจะตรงเวลาตลอดนะครับ ต่อไปนี้นะครับ
คุณพี่มีหน้าที่อะไรที่จะต้องมายืนประจำอยู่ตรงนี้ก่อนที่รถไฟจะมาถึงชานชาลานะคะ
ก็คืออันดับแรกนะครับ
ค่ะ
ต้องดูก่อนว่าระบบสัญญาณเราสามารถกับเชื่อมต่อกับผคลได้ไหมคืออนุญาตให้ผคลเข้ามาได้เพราะว่าสถานีสุพรรณบุรีเป็นสถานีที่ใช้หลักเขตไม่ใช่ใช้สัญญาณอนัตสัญญาณที่ว่าแบบเป็นไฟสีแบบสายข้างนอกนะครับ
ค่ะ
คือเราต้องมาดูแลทุกวันก่อนรถเข้าเนี่ยประมาณสิบนาทีเนี่ยเราต้องคอยเดินดูว่ามีอะไรกีดขวางอยู่บนรางไหม
อืมค่ะ
แล้วก็ให้สัญญาณผคลเพื่อจะเข้ามาจอดส่งผู้โดยสารตรงนี้นะครับแล้วก็มีการ ให้สัญญาณกันระหว่างผคลกับพนักงานรักษาขบวนรถก็คือพลลส่วนคำว่าผคลนี่คือพนักงานขับรถ
ค่ะ ค่ะ
ส่วนตัวผมเนี่ยคือเป็นนสน นายสถานีรถไฟสุพรรณบุรีครับ
ค่ะ ค่ะ อันนี้เราก็กระจ่างแจ้งแล้วนะคะว่า ขั้นตอนหรือว่าการดูแลรักษาความปลอดภัยของ ชานชาลาหรือว่าสถานีตรงบริเวณสุพรรณบุรีตรงนี้เนี่ยนะคะนายสถานีก็จะต้องเป็นผู้ดูแลในเรื่องของความปลอดภัย ก่อนที่รถไฟนั้นจะมาจอดนะคะยังสถานีรถไฟซึ่งเป็นสถานีรถไฟปลายทางณชานชาลาตรงนี้ค่ะ เดี๋ยวสักครู่นะคะ รถไฟก็น่าจะใกล้จะมาถึงแล้วใช่ไหมคะ
ตอนนี้ก็น่าจะตอนนี้นะครับกำลังจะลอดใต้สะพานมาแล้วนะครับก็ตอนนี้เห็นไฟสัญญาณไฟมาแล้วเดี๋ยวเราก็จะต้องการให้สัญญาณไฟกับผคลในการเข้ามาจอดนะครับ
ค่ะ ค่ะ อ๋อค่ะ เดี๋ยวเราคอยรอชมนะคะ อีกสักครู่เดียวค่ะ รถไฟสายสุพรรณบุรีนะคะ จะมาสิ้นสุดณชานชาลาที่บริเวณชานชาลาที่สุพรรณบุรีแห่งนี้ค่ะ รถไฟสายสุพรรณบุรีนะคะ ณ วันนี้ยังเปิดให้บริการผู้โดยสารนะคะ ที่จะเดินทางจากสุพรรณไปกรุงเทพ แล้วก็จากกรุงเทพมาสิ้นสุดปลายทางที่สุพรรณบุรีค่ะ ท่านผู้ชมคะ จากจุดตรงนี้นะคะ ของเส้นทางเดินรถของรถไฟสายสุพรรณเนี่ย เราสามารถที่จะเดินทางต่อไปยังสายเหนือสายใต้ แล้วก็ไปได้ทั่วประเทศเลยนะคะ ตอนนี้นะคะรถไฟก็ได้จอดเทียบณชานชาลาที่สุพรรณบุรีแล้ว เดี๋ยวรถไฟเนี่ยก็จะไปกลับหัวรถจักรแล้วก็ย้อนกลับมาอีกรอบหนึ่งนะคะ เพื่อจะมาประจำณจุดชานชาลาแห่งนี้ค่ะ เพื่อที่จะบริการให้แก่ผู้โดยสารนะคะ ที่จะเดินทางไปกรุงเทพในวันพรุ่งนี้คือตีสี่นะคะสำหรับผู้โดยสารนะคะที่ต้องการจะขึ้นรถไฟเดินทางไปกรุงเทพมหานครนะคะ ในช่วงของตีสี่ก็สามารถที่จะมารอขึ้นรถไฟจากตรงนี้ได้ค่ะ แล้วก็เดินทางไปยัง จุดของหัวลำโพงที่กรุงเทพมหานครในทุกๆวันนะคะ และตอนขากลับก็สามารถที่จะเดินทางกลับมาที่ชานชาลาณจุดตรงนี้ค่ะ เวลาสี่โมงเย็นนะคะ แล้วก็กลับมาถึงตรงนี้ประมาณสองทุ่ม ไม่เกินห้านาทีนะคะ และนี่ก็คือเส้นทางการเดินทางโดยสารของรถไฟสายสุพรรณบุรีกรุงเทพมหานครค่ะ